ครับก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาที่วัดภูเขาควายนะครับ เป็นวัดป่านะครับที่อยู่หลังเขานะครับ วัดแห่งนี้นะครับ สิมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลสองคอนอยู่3องค์นะครับ ตัวนี้ก็พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์ดำครับ เขามาที่แรกก็จะเห็นพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์ดำนะครับตั้งแต่งานสูงเด่นอยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าเดินทางมาทาง3,000โบกก็อย่าลืมแวะนะครับมากราบไหว้นมัสการบูชานะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์ดำนะครับ อยู่วัดภูเขาควายนี่เพิ่นสิมีอยู่ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับอยู่3องค์นะครับบ่ว่าจะเป็นองค์ดำ องค์เหลือง แล้วก็ องค์ขาวครับ นี่วิวทิวทัศน์นะครับข้าง พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์ดำครับ สถานที่ตั้งเพิ่นที่อยู่ หลังเขาครับ หลังภูเขาควายนะครับ เป็นสถานที่โล่งนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ สวยงามนะครับ แนมเห็นวิวทิวทัศน์อยู่ทางตะวันออกเนี่ยสุดลูกหูลูกตานะครับพี่น้อง ทั้งหญ้าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเพิ่นก็สิมี รูปปั้นช้างนะครับ ข้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเพิ่นก็สิมี พระนะครับ ยักษ์นะครับ สององค์นะครับซ้ายขวา อยู่ข้างทางนี้ก็สิมีอีกช้างรูปปั้นช้างอีก สถานที่ตั้งของวัดป่าภูเขาควายนี่ เป็นหลังเขาครับ มีลานหินกว้างนะครับ เนื้อที่ประมาณ 500-600 ไร่นะครับ และผมสิย่างมาอีกนะครับ ย่างมารอบๆพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับก็สิมีพระสังฆจายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางหลัง พระสังกัจจายน์ครับ ครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ก็คือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับวัดภูเขาควายนะครับที่เป็นองค์แรก ตั้งแต่สร้างวัดมานะครับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อคู่บ้านคู่เมือง ของตำบลสองคอนครับ ตั้งมา แล้วเพิ่นก่อสร้างหรือว่าเพิ่น บูรณะเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508ครับพี่น้องพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ องค์นี้ตั้งแต่ผมบ่ทันเกิดครับพี่น้อง ก็เรียนเชิญครับพี่น้อง อยากจะมากราบนมัสการบนบานขอสิ่งขอพรนะครับ ก็มาได้นะครับอยู่วัด ป่าภูเขาควายนะครับขึ้นเขตตำบลสองคอนอำเภอโพไซนะครับพื้นที่ของบ้านสางกุงครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ถ้าว่าผ่านมาทาง3,000บูก็อย่าลืมแวะนะครับมากราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลสองคอน ตั้งอยู่ที่ พื้นที่เขตบ้านสังกุงหมู่4ตำบลสองคอนครับพี่น้อง ครับ รอบองค์ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ต้นไม้ สวยงามครับร่มรื่น พร้อมจะต้อนรับนะครับแขกไปไทยมานะครับ มากราบ นมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน คู่ตำบลชาวตำบลสองคอนของเฮานะครับ อันนี้ก็รอบๆ ทางหลังเพิ่นนะครับ เป็นภูเขาครับหม่องนี้ สูงนะครับแต่มีทางขึ้นมาสะดวกสบายครับเมื่อขึ้นมาแล้วทางหลังเขาก็จะเป็นพระลานหินนะครับ แนมสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับที่ผมขึ้นมา เบิ่งรอบๆเพิ่นนะครับ วัดภูเขาควายนี่นะครับ เพิ่นสิมีการสมโภชทุกปีนะครับ สมโภชพระเจ้าใหญ่ เป็นมีงานมีการสมโภชพระเจ้าใหญ่ทุกปี แล้วก็ทุกเดือน 6 นะครับ เพิ่นก็สิมีงานนะครับ สรงน้ำพระเจ้าใหญ่นะครับ ขอฟ้าขอฝนนะครับ นี่ก็วิวทิวทัศน์แนมไปทางตะเวนออกนะครับ สิเห็นวิวทิวทัศน์ทางภูเขาประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นั่นคือประเทศ สปป.ลาวนะครับ สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามครับพี่น้อง สร้างมาปี พ.ศ. 2508 นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ปี พ.ศ. 2567 แล้วนะครับ เกือบ 60 ปีแล้วนะครับ ที่เพิ่นสร้าง ตั้งแต่ผมบ่ทันเกิดนะครับ ครับ ย่างลงมาอีกจักหน่อยนะครับ บัดนี้ก็สิมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นองค์สุดท้าย เป็นองค์ที่ 3 นะครับ เพิ่นสร้างแล้วใหม่ๆ นะครับ เนี่ยเป็นพระใหญ่องค์ขาว ชื่อเพิ่นพระโตโคตมะนะครับ ดูใบหน้าใบตาเพิ่นอิ่มเอิบครับ ตั้งเพิ่นแนมไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพิ่นสร้างแล้วใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวเบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างๆ ที่เพิ่นประดิษฐานนะครับ ก็บ่ไกลกันนะครับ กับพระองค์ตื้อที่เพิ่นสร้างรุ่นแต่ผมบ่ทันเกิดนะ เห็นบ่ครับ สีเหลืองอยู่ไกลๆ พุ้นครับ อยู่วัดภูเขาควายนี่นะครับ สิมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออยู่สามองค์นำกันนะครับ องค์ดำ องค์เหลือง แล้วก็องค์ขาวนะครับ สร้างขึ้นตามลำดับครับ องค์เหลืองจะสร้างก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยองค์ดำ แล้วก็องค์ขาวครับ อันนี้คือวิวทิวทัศน์รอบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ทั้งสององค์นะครับ บ่ว่าจะเป็นองค์ขาวแล้วก็องค์สีเหลืองนะครับ เป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ฮ่มไม้ฮ่มตอก อันนี้ผมก็มาถ่ายทางหลังเพิ่นนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์ขาว หรือพระโตโคตมะครับ ก็อย่าลืมครับเชิญชวนนะครับพี่น้อง ถ้าว่าเดินทางมาทางสามพันโบกก็อย่าลืมนะครับ แวะเข้ามากราบนมัสการนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อทั้งสามพระองค์ได้นะครับ ทั้งสามองค์ได้นะครับ อยู่ที่วัดป่าภูเขาควายครับ ก็ย่างลงมาทางลุ่มนะครับ เพิ่นสิมีถ้ำอยู่ข้างล่างพุ้นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินลงบันไดนะครับ เป็นถ้ำที่พระสงฆ์นะครับ เพิ่นมาอยู่ในวัดนี่นะครับ หรือว่ามาจำพรรษาอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางลงมานะครับ เดินทางลงบันไดนะครับ ครับ ฮอดแล้วนะครับ ถ้ำนี่เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำที่พระสงฆ์นะครับ เพิ่นได้มาจำพรรษาอยู่ในวัดนี่นะครับ เพิ่นก็มานอนอยู่นี่นะครับ ที่นี่แนมลงไปข้างใต้นะครับ แนมลงไปทางล่างนะครับ สิมีแต่ต้นไม้นะครับ แนมลงไปทางลุ่มทางใต้พุ้นนะครับ สิเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็มาเบิ่งวิวทิวทัศน์นะครับ รอบข้างนะครับ นั่นก็คือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ สีเหลืองอร่ามสวยงามครับ มาทางนี้ก็เป็นพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อสีขาวครับ เห็นตั้งแต่เศียรเพิ่นนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้บังนะครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์นะครับ รอบๆ ทางหน้าเพิ่นนะครับ ก็เป็นวัดป่านะครับ อยู่ในหลังเขานะครับ กำลังเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่นะครับ โดยมีพระสงฆ์เพิ่นก็ได้มาจำพรรษาอยู่นี่สองรูปนะครับ อันนี้ก็ศาลาเพิ่นนะครับ หลังเก่า ตัวนี้ก็ศาลานะครับ ที่พระสงฆ์เพิ่นได้พำนักอยู่นี่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พบกันในคลิปต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ